เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota Corolla ครับรถปี ศูนย์สอง เครื่องเกียร์ดีสีสวยครับ Toyota Altis ราคาเพียง หกหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองไปขับใช้งานคุ้มเดินทางไกลได้สบาย รถใช้น้อยครับสภาพดีมากไม่เคยแก๊สนะครับเครื่องสดๆไม่เคยแก๊ส ภายในยังสะอาดเดิมเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้ารถเดิมๆโรงงาน พร้อมใช้ได้เลยราคาสุดคุ้มแล้วรุ่นนี้ทนด้วยนะครับอึดทน เบาะสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลังฟูๆห้องโดยสารสะอาดมีแอร์แบ็กให้ด้วย เลขไมล์เพียงแสนหกเท่านั้นเอง หกหมื่นเก้าพัน บาทคุ้มๆนะครับรุ่นนี้ สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับจะนัดดูรถนัดทดลองขับหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ